วันนี้เรามาติดตามการใช้ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น 1,000 วัตต์นะครับ JD Jindian รุ่น 1,000 วัตต์นะครับ ลูกค้าได้นำมาติดตั้งนะครับที่อาคารเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับของสหกรณ์การเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาคารเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็เป็นลานตากข้าวด้วยนะครับ ลูกค้าก็ได้นำมาติดตั้งเพื่อส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็พื้นที่ขนาดกว้างนะครับ กว้างขนาดประมาณ 80 คูณ 100 เมตรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งได้ติดตั้งไปทั้งหมด 10 จุดนะครับ เป็นสปอตไลท์ขนาดใหญ่นะครับโซลาร์เซลล์ JD Jindian รุ่น 1,000 วัตต์นะครับ รุ่นนี้นะครับเรื่องความสว่างนี่ไว้ใจได้เลยอาคารสีเขียวนี้ก็จะติด 2 จุดนะครับ ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 12 เมตรเลยนะครับ ระยะห่างระหว่างโคมนี่ก็อยู่ที่ 40 เมตรนะครับ การติดตั้งเนี่ยก็คือเราสามารถติดห่างกันได้นะครับ เรื่องความสว่างของแสงเนี่ยสามารถส่องไกลได้ถึงกันอยู่แล้วนะครับ หายห่วงเลยนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งไกลๆกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอาคารนี้ครับ 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 อยู่มุมขวาสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ความสูงอยู่ที่ 12 เมตรเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าติดสูงได้เลยนะครับ ติดสูงได้เลย แล้วก็ไฟส่องลักษณะสาดลงมานะครับ ลานนี้จะกว้างเหมือนลานสนามฟุตบอลเลยนะครับ เดี๋ยวดูไฟกลางคืนนี่จะสว่างขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับ ก็ ไฟของเรานะครับก็ได้ติด ครับติดอัตโนมัติขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเราตั้งเป็นอัตโนมัติเอาไว้นะครับ จากจุดที่เรายืนอยู่นะครับ ไปจนถึงไฟส่องสว่างทั้ง 3 จุดนี้นะครับ ก็คือระยะอยู่ที่ 100 เมตรเลยนะครับ ตัวอาคารนะครับจะเห็นว่าอยู่ไกลๆนะฮะอาคารสูง 12 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างไฟแต่ละดวงนะครับอยู่ที่ 40 เมตรเลยนะครับ จะเห็นว่าไฟแบบยังส่องสว่าง เรียกได้ว่าสว่างมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือรุ่น 1,000 วัตต์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะจะติดตั้งบริเวณอาคารอย่างเดียวนะครับ เรายังสามารถนำไปติด ลานจอดรถนะครับ ติดสนามกีฬาสนามฟุตบอลนะครับ สนามซ้อมนะครับ สามารถติดตั้งได้เลย ตัวนี้ก็จะเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการประหยัดไฟท่านใดที่ต้องการ save ไฟนะครับ save ค่าไฟนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ห่างไกลที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านใดต้องการแสงสว่างเนี่ยก็เลือกใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ งานดีงานคุณภาพแบบนี้นะครับ ต้อง JD Jindian แท้เท่านั้นนะครับที่ร้านของเรานะครับไปดูความสว่างกันเลย จุดที่เรายืนอยู่นะครับ มองไปก็จะเห็นเป็นตัวอาคารสีขาวนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ ไฟสปอตไลท์1,000 วัตต์ 2 จุดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟจะมีความสูงนะครับอยู่ที่ 12 เมตร แล้วก็ระยะห่างอยู่ที่ 40 เมตรนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าแบบแสงที่สะท้อนลงมานะครับ สะท้อนลงมาที่พื้นนะครับ สว่างนะครับ ให้ค่าความสว่างมากๆ ตัวนี้จะเป็นลานตากข้าวนะครับ เป็นลานตากข้าว ก็คือเอาไว้ตากข้าวทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นอาคารสีเขียวๆนะครับ เมื่อตอนกลางวันที่เราถ่ายไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอาคารเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ เป็นอาคารสีเขียวที่เราถ่ายให้ดูเมื่อตอนกลางวันนะครับ ตรงนี้กลางคืนไฟติดแล้วนะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างดวงก็จะอยู่ที่ 40 เมตร ตัวความสูงอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ นี่จะเห็นว่าแสงสว่างสว่างมากๆเลยนะครับ ไฟส่องลักษณะเป็นแสงกระจายนะครับ แสงกระจายส่องพุ่งลงมานะครับ ก็จะรับกันกับอาคารนั้นนะครับทำให้ความสว่างก็สว่างพอดีกันเลยนะครับ หากท่านใดต้องการไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์งานดีงานแท้ไฟสว่างสว่างแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ร้านของเราร้าน LED Master หรือจะโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ครับกับผมพี่กมลก็ยินดีให้บริการนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้านของเราครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ